โอ้ โอ้ ถึงแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ยลุ้นหรือบ่ลุ้นหรือบ่
ยังยัง
โอ้ลุ้นแล้ว
ยัง
ลุ้นบ่จัก โอ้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  โอ้ใหญ่เด้นี่ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ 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 ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ออกปลาคือเก่ามื้อนี้มากับแม่ครัวเฮาได้ มีหลานสาว จันมานั่นแหละกับน้องดา เบาโดมเบา Hieng มานำกันอยู่สี่คน แต่มาช่วงแรงๆตอนนี้นะ สิฮอดห้าโมงแล้วเพราะว่าเฮาสินอนบ่ไกลนอนอยู่แคมป์เรือ แคมป์บ้านนะนะอยู่ท่าเรือแคมป์บ้านเว้าผิด <laughs> บรรยากาศมื้อนี้ ฝนบ่ตกผู้พี่น้อง แต่ก็บางบอนก็มีก้อนขี้แมกหนาๆได้ที่พ้นสิตกก็บ่จัก
Dan
เครื่องหามเอาได้ <laughs> บ่จัก เครื่องคันเอามาลายแบบนี้มันก็ หนักแน่มันเมื่อยแน่ แต่ว่ามันสบายบัดเฮากินนั้น เพราะว่าเฮามีครบทุกอย่าง ชาวบ้านเขาเจ้าใส่มอง อยู่พุ่นเหือลำหนึ่งแล้วก็อยู่พุ่นนำ แถวนี้เขาใส่เบ็ดใส่มองก็สิง่ายแต่เพราะว่ามันนี่มันเป็นเหล่าเป็นปลาเหล่าอะนะไม้น้อยๆนะมันตายมันหักเบิด แต่คือเขาไปใส่เขาไปนอนอยู่ลุ่มพุ่นน่ะนะมันยากมีต้นไม้หลาย แถวนี้มันแป้นแป้นคักนี่ใส่เบ็ดใส่หยังก็ง่าย เหือจอดไว้อยู่แถวนั้นเพราะว่าน้ำมันลงตลอด เห็นบ่เมื่อก่อนนี่เหือตัวนี้นะ นี่นะน้ำยังหนหินนี่ผู้แถวบนนั้น แต่ว่ามื้อนี้ลงตลอดลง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 น้ำมือลงปีนี้แห้งแล้งแน่ ก็เลยผูกไว้อยู่หัน ตอนนี้สองคนก็มานี่ มาฮอดแล้ว
สบายดี
สบายดี
อืม
บ่
เป็นอะไร ไปไทยนะ
ม่วนอยู่
พอสิมีสู่มีแฟนนำเขาบ่
<laughs> บ่มี
บ่มีบ่
บ่มีเมารถแล้วบ่ได้เบิ่งหยัง <laughs> บ่
อันบ่ดาถามบ่ดาว่าอัน
ขี่รถเด้
ปานนั้นว่า เอฟ ซี หลายคือบ่เห็น
กินกิน
เอฟซี ไปหาจักคน
แม่นบ่บ่มีมี
เสียใจบ่ เอฟ ซี บ่ได้ไปบ่ได้มาหาเฮาเลย
เสียใจ
เออเสียใจ
รู้สึกคือว่าบ่มีนี่แหละ แต่บ่
บ่ก็อย่างน้อยก็มีคนแชทมานะแชทถามนั่นนี่
แบบมัน แม่น
ก็เข้าใจแบบแต่ละคนเขาเจ้าเฮ็ดเวียกนะไปช่วงเวลาเขาเฮ็ดเวียกคันไปช่วงวันเสาร์อาทิตย์น่าน่าจะมีอยู่
แม่น แม่น แต่ว่าน้องดานี่บ่มีบ่มีไผแชตหา
<laughs> ไอ้ Hieng น่ะมีคนแชทมาแล้วก็มีคนโอนเงินมาให้พันหนึ่งอยู่เพิ่นอยู่แถวพัทยาเพิ่นอยากไปเลี้ยงเหล้าแต่เฮากินเหล้าบ่ได้เพิ่นก็เลยโอนเงินมาให้ พันหนึ่งก็ต้องขอขอบใจอ้ายที่ว่าเพิ่นโอนเงินมาให้พันหนึ่ง แล้วก็นอกจากนั้นก็มี เอฟ ซี หลายคนอยู่แต่เขาเจ้าก็ไปต่างจังหวัดบางคนเขาเจ้าก็คาติดงานนะนะเพราะว่าช่วงไปช่วงช่วง
แม่น
ราชการคันว่าช่วงพักเวียกก็ น่าสิมีอยู่ แต่ว่าก็น้อยใจอยู่นะบ่มีไผมาหา
วัน
<laughs> หากก็ไว้โอกาสหน้าเฮาก็สิไปอีก มาแต่ไทยแล้วก็หาเฮ็ดเวียกใช้ชีวิตแบบเก่าแบบเดิมนี่แหละ เพื่อนำเข้าตลอด เขาเจ้าอยากเอาแพงโพดค่าแปลงนะมีแต่แปลงซื่อๆสี่แสนกีบมันก็ตกอยู่แปดร้อยบาท แต่บ่รวมค่าอุปกรณ์นั่นนี่นะค่าเครื่องซ่อมแปลงมันของเฮาเองเบิด มันตกอยู่ประมาณ พันกว่าก็เลยว่าหาสร้างใหม่ก่อน สิเฮ็ดแบบน้อยๆกว่านี้นี่คลื่นมันนี่ ปาดออกคลื่นเฮ็ดน้อยๆกว่านี้เฮ็ดมัน มันมันบ่ใหญ่แบบนี้ใหญ่แล้วมัน มันหนักอะนะเฮ็ดน้อยๆรุ่นนี้อีก ตอนนี้มาฮอดอยู่ เกาะ เกาะเซละนองมีแห่งเดียว เบิดเซมีแห่งเดียวนี่แหละเป็นเกาะเป็นเกาะเป็นดอนแต่ว่าช่วงน้ำขึ้นมันก็สิ พุ่นแหละท่วมฮอดปลายไม้พุ่นแหละ ปลายไม้ตัวนี้ท่วมเบิด จะเหลือแต่กกกระบกตัวใหญ่ๆอยู่ทางพุ่นนั่นเห็นบ่ ส่วนทางนี้นะจะท่วมเบิด หากอันนี้นะมัน น้ำมันบกมันแห้ง บกแห้งอะไรปีนี้ ตั้งแต่เขาสร้างเขื่อนขึ้นมาปีนี้แหละที่ว่าน้ำบกมีเกาะมีดอนให้เห็น แต่คือสินอนบ่ได้แหละถ้ามิดว่าสินอนในนี้ แต่มันนอนบ่ได้เพราะว่า มันยังบ่บ่ทันแห้งคักอะนะ และมองมัดเปมัดยังก็ก็ยาก ปาดบ่น่าเชื่อเลยว่าอยู่ในกลางเกาะอยู่อยู่กลางเสมันสิมีเกาะมีดอนแบบนี้พี่น้อง โอ้ผู้ ผู้ คันนอนก็สินอนลำบากแหละ เป้าหมายของเฮามื้อนี้ก็คือเฮาสิว่าใช้เบ็ดตัวนี้แหละ คิดว่าเป็นไปได้แล้วว่าสินอนแถวนี้แล้วหาใช้เบ็ด ใส่เบ็ดอย่างเดียว นี่ ป๊อขี้ตมพี่น้องผู้ ผู้ โอ้กลาง กลางเส กลางน้ำเขื่อนนี่นะ มันก็เป็นเกาะกว้าง ตอนนี้มาฮอดฟังแล้ว อาสิเลาะใส่เบ็ดตามนี้ใส่เทิงขึ้นเทิงหมดแหละ เบ็ดกะบ่ได้กะเกียมยังเหลือเบ็ดที่เรือมันนั่นแหละเรือมันขาดเนี่ยมันเสียเนี่ย นี่ กำลังคนเครื่องขึ้นบก สินอนแถวนี้ พากันนอนแถวนี้แหละ คันว่าบ่บ่บ่ทันคำปานใดแล้วก็สิมัดเพิ่มอีก จักห้าสิบลัง เพราะว่ามื้อนี้ ภารกิจของเราก็คือใส่เบ็ดอย่างเดียวนะ ต้องต้องเอาเบ็ดหลายๆแน่
ป่าบ่เหยื่อเหยื่อนะบ่แม่น
ทุกป้าและเขาเฮ็ด เขามักไว้ ให้น้องดาไปใส่กับลานเด้อใส่
ไผสิได้หลายอ้าย Hieng กับน้องดาเอ้ยอ้าย Hieng กับบ่าวโดมและน้องดากับหลาน
แข่งแข่งขันกัน
ไผสิหมานกว่า
ไผสิมาน ไผบ่มานะกินเหยื่อเลยนี่
<laughs> เหม็น
มันหอมคือบ่ได้ <laughs> นี่ตอนนี้นี่ เก็บไปใส่แล้วบัดนี้ อัน น้องดาวว่าหอมหอม <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไป เกิดไปเนาะ ระบบเมือง ยายเลย เลยเลยเลย เลยเลย
<laughs>
รู้นี่รู้นี่
ขึ้นไม่ได้
ขี้ตมลายลี่
จมเอ้ย
ขี้ตมขี้ตมขี้ตม ขี้ตมขี้ตัว ปีกายนี่ มาใส่อยู่พี่กะ พอพอได้อยู่ได้ แต่มาลองเบิ่งปีนี้นะ เหยื่อตัวนี้ใส่สามเทื่อแล้วแต่ว่ามันสิเบิดแล้วนี่ หักถือมาเผื่ออยู่กับปุกหนึ่ง ตอนนี้ บุกใส่พังนี้ ส่วนน้องดาพุ่นใส่ข้างพุ่น เบ็ดน้องดานั่นนะลังสุดท้ายนะลังท้ายสุดสุดท้ายนะถึกแล้วตัวหนึ่งพุ่น ใหญ่น้อยบ่ฮู้พุ่นอยู่พังนั้น
คนมันมาน
<laughs> ลังสุดท้ายมื้อนี้แพ้ให้น้องดาและน้องดาได้ตัวแรกได้ก่อนหมู่ ส่วนบ่ Hieng ยังบ่ได้ตีงเลยเบ็ดเบ็ดบ่ Hieng เนี่ย ปลามันขึ้นเท่านั้นนะปลาสะโดนะมันขึ้นมาประมาณ สามสี่ เทื่อแล้ว คันว่ามีปลากดน้อยแล้วสิเอาไปตามเบิ่ง ปลาดหอยแลนนี่พี่น้อง มื้อนี้เราได้นะลงกินน้ำ จักไปอยู่ทางใดแล้วบ่นี่
ปริบ มันก็เจาะแล้วบนเก่าอ่ะ
อืมเริ่มกัน
แม่
ตัวลังเก ไม่ได้พูดว่ามังกรอะไรกัน
เจอ ไปเรื่อง อันพระนั้น ดา
นี่นะไก่คันนี่โลด มื้อนี้คือสิบ่ทันเป็นลัดแรง ใส่เบ็ดบ่ทันแล้ว ใส่แล้วแต่ซาวสองลังอีกสามลังนะเพราะ บ่แม่นได้ คิดว่าซาวห้าทบิน <laughs> ใส่แล้วซาวลังยังเหลืออีกอันสามลังเหยื่อมันเบิดก่อนเพอกระปุกตัวนั้นมันยัง เหลือน้อยเฮาใส่สามเทื่อแล้วแล้วบัดนี้มามัดคืนตัวนี้สิบสองลัง สิบสองลังมาบวกตัวนั้นกับซาวสามลังนะเป็น สามสิบห้าลัง คิดว่าโอเคแหละซำนี้นะว่าสิฮอดห้าสิบแต่ว่ามันคำโพด นี่ แต่ว่าตัวนี้นะเบ็ดปีกายนี่ ยุงอะไรนี่ ปูเดือน ตัวนี้สิตกตัวนี้แหละคันสิถึกเฮาก็ได้ ถึกแล้วดอมถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วโอ้โห เบิ่งกันตัวแรกของบ่ Hieng นี่ บ่แม่นเบ็ดของน้องดาเด้อโอ้โห โอ้ โอ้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  โอ้ย อืม ตัวแรกใหญ่กว่าน้องดาอีกพี่น้อง <laughs> ได้ใหญ่กว่าน้องดาอีกตัวแรกของโม Hieng นี่ โอ้มัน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 นี่มัน โอ้ปลากดปลากดพอดีใส่งามๆเลยช่วงนี้นี่ โอ้ย หักก่อนหักก่อน
มีแต่
น้องดาเทียงอยู่ว่าเบ็ดของเพิ่นโอ้ยคนประมาณวันนี้แหละ เนี่ยกูเจาะเจอบรอมตะกี้ อืมใส่ละแยงนะเอาแยงดูปอจะแยงเลยมาแยง โอเคหาบ่ต้องขามัน นี่ ผู้ โอ้ โอ้ โอ้
แล้วแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ โอ้โหตัวที่สองนี่ ตัวที่สองของบ่ Hieng <laughs> ซ้ำๆเลย อืม มาแล้วมาแล้วตัวที่สองของบ่ Hieng โอ้ โถึงแล้วเดี๋ยวโอ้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  โอ้โอ้นี่นี่ โอ้ตัวที่สามแล้วพี่น้องนี่ ป้าสายมันนะ เกี่ยวเลย ได้แล้วได้แล้ว พอดีแกงเลยได้บ่เห็นได้สามโตน้องดาได้ตัวหนึ่งได้สี่โตแล้วแต่ว่าเบ็ดหาวพุ่น ยังบ่ทันใส่เบิดเดี๋ยวสิเลาะขึ้นไปใส่ฮอดพุ่นเลย จะน้อยจึงเฮ็ดกิน ตอนนี้ห้ากับเจ็ดโมงครึ่ง ปาดปลาเพียพี่น้อง สะโดได้กินนะ พี่ลึกอะไร สะโดยักษ์ใหญ่แล้วกินนี่นะเบิดเลยหัวนี่ ตอนนี้ใส่เบ็ดเบิดแล้ว ยามกลับนี่หากินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้ โอ้ขี้ตมนี่พี่น้อง ถึงแล้วบ่ ไงบ่โอ้ โอ้ โอ้ โอ้มัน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  โอ้ ตัวนี้ลุดลุดตัวนั้นหน่อยหนึ่ง ตัวที่สี่แล้ว
มีจักโต มีสี่โต ป้ายังบ่ตายบ่เดะ นี่ สี่ห้าเป็นห้าโต
คืนนี้เอาแม่ครัวมานำ เฮ็ดหยังนั่น
ปิ้งปลา ทาปลาแดก
ปิ้งปลา โอ้นี่ปลาแดก
ปลาแดกเอามา
ปลาแดกทงหนึ่งผู้
นี่
มีปิ้งปลาทาปลาแดกแล้วก็ต้มส้ม ใส่ยอด จักยอดผักยังลืมเลย นี่ผักนี่ บ่เห็นเก็บมาไว้ จะเป็นยอดยังเขาเอิ้นนี่ลืมเลย รสชาติมันก็สิขมๆน้อยเดียว แล้วก็มดส้มผู้มดส้มอยู่พุ่นไปหาไว้แล้ว มันจะบ่ยากอีก ตอนนี้คิดว่าถึกแล้วประมาณโตหนึ่งสองโต แต่ว่าเติมพลังก่อน จะน้อย จันมาเพิ่นอยากหลับแล้วปูบ่นอนแล้ว คืนนี้คือเพิ่นคือสิบ่ตกดอกฝนก็ได้ เบิ่งดาวเต็มฟ้า นี่หมดสม หมดสมก็หาไว้แล้ว นี่ นี่เขาเอิ้นว่าต้มชม ว้าว เออ
ใส่เบิด
สบายเลย เออเอออีกอีก เร็วเร็วเร็ว ต้มโพด
เฮาก็สิใส่ผักอันนี้ได้แน่ได้ บ่ฮู้ว่าชื่อแนวใดไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อพี่น้อง เฮาฮู้แต่ว่ามันกินได้แต่เฮาบ่ฮู้ชื่อถ้าภาษาบ้านเฮาเองแม่นเฮาฮู้ชื่อภาษาบ้านเฮาภาษาบ้านเฮาสิฮ้องว่า
บัดปวม
บัดปวมบัดก็คือผักปวมก็คือชื่อผักนี่แหละ
แล้วใช่เป็นผักนวด
ผักหนวดบ่บ่ฮู้นี่พี่น้องเบิ่งพี่
แต่ว่านึ่งกินกระแสบได้
นึ่งกินก็ได้นี่
จำแจว
ไอ้ Hieng เพิ่นว่าใส่แบบนี้แล้วแซ่บครั้งแรกได้ที่แกงนำกันกับแบบนี้
โอ้ยกินตลอด กินผักละลายแล้วมันจึง
โอ้ย
บำรุงสายตาเจ้าพูดลิ้นโทรศัพท์ลายฮั่น
แน่นอน
น้องดาเพิ่นว่าให้ซีมถ้าบ่ซีมบ่แล้ว จัก แบบนี้ก็สิน่าเชื่อถืออยู่บ่แม่ครัวนี่
<laughs> ความมักบ่คือกัน เกลือ ตื่มอีกเนาะ หรือว่าพอ
พอดีแล้ว
พอดีวะ พอดีก็พอดี
อืม
แซ่บ
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ปลากดเป็นโตเป็นตอน นี่ ปาดซีนนี่ มาเด้อพี่น้อง หากได้กินฝีมือของน้องดาครั้งแรกของเดือนเลยนี่
บ่ได้ออกป่าดน
บ่ได้เอาปลาดนนี่โอ้ยปลากดนี่ ซีนเหลืองๆเลยนี่ โอ้ยตัวนี้น้ำลาย น้ำลายชียอยแล้ว มาเด้อพี่น้อง นี่ปลาปีงโอ้ปลาเผานี่นะเออ
ไม่
เออ โอ้หอนเลย นี่นี่ เบิ่งทางหัวนะไหม้หมดแล้ว
เออ กินผักก่อนอาหารเอาไว้แน่
มีลำเลียงไปลงมา ได้ก็คือเบิ่งแยงบุกฟังหักษาผู้ลูกหลานนี่แหละไปให้รอดมาให้ถึง ข้ามนำก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันนี่นะ ปลากดมันๆเลย อืม
ปลากด ทาเกลือเอ้ยบ่แม่นทาเออเกลือเฮาก็ทาทั้งเกลือทั้งปลาแดกแล้วก็แป้งนัว
เขาเอิ้นว่า ปลากดทาปลาร้า
ปลากดทาปลาร้าปลากดทาปลาแดก
หรือว่า ปลากดทาปลาแดก อืม
บ่มีบวง
บวงพันจักมันเฮียไปใส่เอามาหกเจ็ดการก็ย่ามมันแล้ว
เหลือแต่กันเดียว
คันไป ไปเสียก็ไปเสียในเฮือพุ่นแหละ หรือบอกกันตอนขี่รถมา
อืม
ไปยามมันมาพี่น้อง
เออเพียง
อืม อืม
จ้า
เอาแม่ครัวมาแบบนี้นะก็ก็โอเคอยู่นะเขาจะบ่ได้เฮ็ดกินเอง ทำเป็นคนหาเพราะว่าหลังกินข้าวแล้วก็สิพากันไปยามยังบ่ทันอาบน้ำบ่ Hieng กับเบาโดมนะ แต่น้องดากับหลานน่ะอาบน้ำแล้ว
อาบอาบแล้ว
หลานนี่เป็นคนหนึงอีกที่ว่าย่านคือกับบ่พังตอนมาทำอิฐนะ อืม
ขี้ยาน
โคตรขี้ย้าน
วางรำบัง
ติดตรงไหนไปช่วยครับ
บ่แล้ว เนี่ยเราฟังรำบัง
ละ
มองรำบังเยอะซะ
หลังกินข้าวแล้วก็พากันยามเบ็ดคือเก่า เห็นมันตีงนี่เป็นจักน้อยจักใหญ่ เอ้า หลอน เยือนเบิด ถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วนี่ นี่ นี่โอ้โห โอ้โห โอ้ถึกแล้ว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 โอ้ ตัวแรกหลังกินข้าวโอ้โห เออตัวน้อย ตัวน้อย อืมพอดีพอดีตามเบ็ดเพียกเลย โอ้ใหญ่ด้วยนี่ ใหญ่เติบ โอ้สิหลุดเลยนะ โอ้เกาะน้อยเดียว เกาะน้อยเดียวเช้านี้คักเลยนี่ ตัวที่สองหลังกินข้าว โอ้ โอ้ ถึงแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ยหลุดหรือบ่หลุดหรือบ่
ยังยัง
เออหลุดแล้ว
ยัง
หลุดบ่ โอ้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 
โอ้
โอ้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 
ยเอาไปยัง
โอ้ยอ๋อ บ่น่าเชื่อเลย
มันมัน
กดคังพี่น้องกดคัง โอ้ย ปา มาแล้วมาแล้วคืนนี้มาแล้วนี่ ปรากฏคัง
ระวังนะ
แต่ปลากดคังปลาตัวแรกของปีเลยพี่น้องใหญ่เด้ โอ้นี่ นี่ที่เราตามหานี่คือกดคังนั่นแหละปลาเคิงพี่น้องบ้านเฮาปลาเคิงนี่หางแดงเด้อนี่ ประมาณโตสองโลนี่แหละนี่ ต้มส้มกระแซบก้อยกระแซบปลาบนนาเสือเลย อืม มัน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  นี่ ปอ ตัวแรกแหกมานโอ้ย นี่ คือสิแม่นถึกอันปลาอื่นกัดด้วยนี่แดงหมดเลยนี่ อ๋อนี่ ตัวแรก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 ของปีได้บ่ใหญ่ส่ำนี้นะ นี่ โอ้ อืม ปลดได้เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดได้กินพี่น้องคอมเมนต์มานี่ ตัวใหญ่อยู่ได้นี่ พี่ กว่าศอก ได้อาหารมื้ออื่นแล้วนี่นะ น้องดาวบ่ทันหูเอ้าถึกแล้วถึกแล้วนี่ ถึกแล้วนี่อืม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 เอ้าปลาเครื่องบ่เครื่องบ่ เครื่องบ่ อู้ อู้ อู้พี่น้องไอ้มัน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  กินข้าวแล้วนี่ก็พอได้อยู่นี่ อันนี้เบ็ดเก่าเบ็ดติปิกายนี่เบิ่งนะจนดำมาแล้วนี่หัวมันนี่เข้าเมี่ยงเข้ายังมาแล้วนี่ โอ้ยคัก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 หลาย โอ้ปลาปากกระถือพี่น้อง นี่นี่ อืม อืม ถือหัวปลาขาวพี่น้องเอ้ย อืม ปลาปากกระถือตัวนี้ โอ้มัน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 
เฮ้ยหลงตัวเนี้ยเลย
เออ
ตะบายก็นี่แต่มาให้ตะบายนี่ มาเปื้อปื้ม
มีอะไรกาเมเบิ้ลเจอสาวโตเลย กาแต่แต่ตัวนั่นเลย
แต่
นี่เลยบันดาลตรงนี้
บันตัว
เออ
อันไหนแต่ตัวอยู่บนไหนว่าแต่
อะไรมันเลยปืน ลูกมาไหนปืนปลาเบิ้ลนี่
กูว่าไหน
ไปนะ
ตก
เออ
nhẹ cái bộ pôn không
อืม
mà cái này lút lút dao ấy
เออกระหน่ำปืนก้อนนี่ก็ไป
เออ
เนี่ยระเบิดได้สามกำเลย
เบอร์
สบายของเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นใช้แต่หอยนี่ จากเพิ่นเอิ้นหอยหยัง นี่ หอยเชอรี่หอยกาบกีหอยหยังนี่ปากแดงๆเพิ่นบ่ใช้เหยื่อคือเฮาแต่ใช้แต่หอยนี่แต่เพิ่นได้หลายกว่าเฮา นี่สามโตแล้ว เพิ่นใส่ทางลุ่มลงไปพุ่นเฮาใส่แต่พี่เลาะขึ้น ตอนนี้ก็สินอนพักผ่อนเพราะมันดึกแล้วนี่นะสิบสองโมงกับห้าสิบเอ็ดนาที พากันนอนพักผ่อนคันว่าฮู้เมื่อตอนสองโมงครึ่ง สองโมงครึ่งสามโมงสิไปยามใหม่ ให้บ่โดม เพิ่นนอน อันนี้หลานสาวนี่นอนนี่กับน้องดา พอจุเพิ่นเอาเปมาหน่วยเดียวแล้วนอนนำกัน และเฮากับบ่โดมพุ่นแหละนอนอยู่พุ่น ตอนนี้บ่โดมรับแล้วได้ นี่ บ่โดมทางนั้นบ่ Hieng ว่าเท่านี้ถ้าบนพุ่นนะบนเฮากินข้าวนะเส้นทาง ผู้นั้นก็เป็นพี่น้องเฮานี่แหละ เพิ่นใช้แต่หอยบ่ได้ลงทุนอิหยัง เรือก็เรือพายเอง ตอนนี้เพิ่นมาพักอยู่พี่มากินกาแฟอยู่พี่ การที่เฮาหาอยู่หากินมันก็บางทีนอนไวบางทีนอนช้าคือมื้อนี้เฮาก็นอนดึกได้ แต่ ตอนเช้าก็สิลุกแต่เช้าอีกลุกไปยาม คิดว่าคันตื่นทันก็สิตื่นแต่สองโมงพู้นแหละคันว่าบ่เมื่อยปานใดตื่นแต่สองโมงไปยามเทื่อหนึ่งไปยามคนเดียวแล้วก็แจ้งแล้วพร้อมไปยามเบิดสี่คน ก็บ่ฮู้ว่ายังสิถึกหรือบ่หากวังแลงนี่ก็โอเคอยู่เฮากินแล้วสี่ห้าโตแล้วก็ถึกอีกวังเฮากินข้าวแล้ว ก็ ปล่อยไว้อยู่เรือนำแล้วก็มัดไว้ การหาอยู่หากินก็คือที่เว้าแหละมันก็เมื่อยแหน่บ่เมื่อยแหน่แต่ก็ อันนี้คืออาชีพเฮาแล้วก็เป็นวิถีชีวิตเฮาที่ว่าเคยพ่อแม่พาหาอยู่หากินแต่น้อย คันสำหรับคนที่ว่าบ่เคยนอนดึกก็เมื่อย แต่เฮาก็ เปลี่ยนจากการที่ว่านอนกลางคืนแล้วไปนอนกลางเว็นแบบนี้อะนะแต่ละเทื่อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นหมดก็ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามและรับชม และถ้าไปติดตามใน อี พี มื้ออื่นเช้าพู้นแหละสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจพี่น้อง บ๊ายบาย